ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดย เย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำเก๊กฮวยผสมน้ำผึ้ง มาถึงร้านข้าวแกงเจ๊ดาวทั้งทีจะสั่งราดสองอย่างคงไม่จุใจ สั่งมาเลยสิบอย่างเต็มโต๊ะแบบจัดเต็ม มาแล้วต้องลองให้ครบ
ทั้งหมดบนโต๊ะวันนี้รถเมย์กินไปเท่าไหร่คะ
อ่า
ตุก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 
ประมาณ สามร้อย บาทค่ะ
สับตายแล้วแม่คุณ กินข้าวสามร้อยบาทหมายถึงว่าทำอันนี้มันไม่ได้สำหรับรถเมย์คนเดียว
ค่ะ
ถ้ากินงานขนาดนี้ได้หลายคนคือเรียกว่าอิ่มมากในราคาที่
ใช่ค่ะ
happy จริงๆกับข้าวส่วนใหญ่ก็จะประมาณสักสี่สิบบาท
สี่สิบ บาทห้าสิบบาท
ใช่ไหมคะ ปกติข้าวสวยที่ร้านชามเท่าไหร่คะ
อ่า ห้า บาทค่ะ
ห้าบาทดูสิ
ค่ะ
เราเมื่อกี้จริงๆอันนี้ของรถเมย์กินนิดเดียวนะจริงๆมันพูนแบบเต็มแบบแน่นอิ่มอ่ะ คือราคานี่เห็นบอกว่าแบบไม่ได้อยากจะขึ้นอะไรสูงมาก
ใช่ค่ะ เราก็เห็นใจคนที่ เนาะไม่
หาเช้ากินค่ำเหมือนกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่หากินข้ามเหมือนกันใช่ เราก็พอขายได้ แล้วพอก็อยู่ได้เราก็อยู่
ค่ะ
อยู่กัน
เขาอยู่ได้เราก็จะยังอยู่ได้อ๋อถึงแม้การจะมีการปรับราคาแต่ก็คือแบบขึ้นนิดหน่อยเพราะจริงๆถ้าถามว่าเอาเมื่อก่อนขายหกบาท
เราก็อยู่ได้ ใช่ ใช่ค่ะ
จนมาถึงสิบสองบาทก็ขยับขึ้นมาทุกวันนี้ก็สี่สิบ
ใช่ค่ะสี่สิบ
อืม
หายากนะคะ จะเจอร้านไม่ขึ้นราคาในยุคนี้ เพราะอะไรก็แพงไปหมด ความใจดีของเจ๊อเนออยากให้ทุกคนได้กินของอร่อยอร่อยก็ยอมขายราคานี้เอาใจไปเลยรัวๆ
โอ้โหบอกเลยว่าห้าม มีท่าเป่าพ่นไฟออกมาเลยนะคะ มันเผ็ดแซ่บมากเลยอะค่ะน้ำพริกกะปินี่คือแบบเผ็ดร้อนอยู่ในปากเจ๊บอกว่าใช้พริกขี้หนูสวน
ใช่ค่ะ
มันเริ่มมาตั้งแต่อันนี้แล้วค่ะเมื่อกี้แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานลูกชิ้น
ลูกชิ้นเครื่องแกงที่เฮียพูดมันคือเข้มข้นจริงๆมันมีความเผ็ดร้อนแล้วลูกชิ้นปลาคือเด้งดึงเลย นวดเองทำเองทุกอย่างเฮียบอกน้องเมื่อกี้นี้ ถึงเครื่องมากจริงๆ
แล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่หมวยต้องให้คะแนนแล้วล่ะค่ะ มิสข้าวแกงวันนี้ได้แก่เมนูอะไรคะ
หมูทอด ชนะเลิศมากเลยอ่ะมันเค็มกำลังดีแล้วมันก็แบบกรอบแต่เนื้อข้างในยังนุ่มอยู่อย่างเงี้ยเมนูขายดีของที่ร้านก็คือเมนูนี้อยู่แล้วชนะเลิศไปเลย
ก็มงลงหมูทอดไปเลยสิหมักอร่อยทอดได้แบบกรอบนอกนุ่มใน สมมงจริงๆ เห็นเป็นตัวแม่คุมร้านแบบนี้เจ๊เขาก็ผ่านจุดที่ลังเลในชีวิตมาเหมือนกัน
ก่อนหน้านี้คือเจ๊ดาวทำอะไรมาก่อนนะคะทำงานอะไรมาก่อน
อ๋อทำงานออฟฟิศค่ะ
ทำงานออฟฟิศ
ทำงานออฟฟิศ ก็เกี่ยวกับพวกหนังสือ
ฮะ
หนังสือทุกอย่างเลย
โอ้ทำหนังสือแล้วก็ออกจากบริษัทมา
จ้ะ ใช่ค่ะ
เพื่อมาช่วยเฮียทำร้านข้าวแกงด้วยกัน
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วแสดงว่าตอนนั้นก็ต้องแบบคิดแล้วว่าถ้าสมมติออกจากงานที่มันเป็นงานประจำมันมีเงินเดือนแต่พอมาค้าขายเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแต่ละวันเราจะได้เงินเท่าไหร่
ใช่ค่ะ ใช่ ถูกต้อง ก็ต้องสู้
แรกๆนี่เป็นยังไงบ้างคะเหนื่อยไหม
เหนื่อย มันไม่มีใครรู้จักอะเนาะมันก็เป็นไปได้ที่คนจะ
อืม
เอ่อ กล้า ๆ กลัว ๆ ที่จะกินของเราไหม อย่างเงี้ย ก็ มีบ้างแต่ก็ผ่านมันไปด้วยดี
อืม
นะคะ
ทั้งใจดี เก่ง ขยัน คุณสมบัติของตัวแม่จริงๆค่ะ ที่เป็นตำนานได้ไม่ใช่แค่ความอร่อย แต่เพราะความเอาใจเขามาใส่ใจเรา คนย่านนี้ใครๆก็มาฝากท้องกันที่นี่ทั้งนั้นจ้า
เรียกว่าย่านนี้คือถ้าคนที่เป็นแบบคนหาเช้ากินค่ำอยู่สำเพ็งช่วยขนของย่านนี้คือมาฝากท้องฝากไส้กับแม่ได้เลย
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม ก็ทำเพื่อการนี้โดยเฉพาะ
ใช่ค่ะคนแถวนี้ทั้งนั้นแหละสำเพ็งเปารัดคลองถมแล้วก็หัวเม็ดอะไรแถวนี้ก็มากินที่นี่หมด
อืม ข้าวแกงของเจ๊มีสามสิบสี่สิบอย่างคนมากินถล่มทลายขนาดนี้
อ่า
เพราะอะไรคะ
สะอาดอร่อยแล้วก็ถูก
อืม
นะคะสามอย่างแค่นั้นเอง ไม่มีเครื่องรางของขลังอะไรทั้งสิ้นไม่มีค่ะ
อยู่ที่ความขยันและอดทน
ถูกต้อง
อาหารต้องสะอาดและปลอดภัย
ถูกต้องวัตถุดิบต้องดี
อร่อย
ชิมแล้วยังคาใจเขาทำยังไงกับข้าวถึงเครื่องถึงใจขนาดนี้ ต้องขอล้วงสูตรเด็ดเคล็ดลับหน่อยละค่ะ งานนี้เจ๊ไม่หวงเลย แม่หมวยลุย
มาล้วงเคล็ดลับการทำหนึ่งในเมนูที่เรียกว่าอร่อยมากไข่ลูกเขยเราชอบกินมากนะคะแต่ไม่รู้ว่าเวลามันทำเนี่ยขั้นตอนวิธีการทำใส่อะไรลงไปบ้าง
ค่ะ
เมื่อกี้นี้แอบใส่ลงไปก่อนแล้วนั่นถามเอ๊ะน้ำมันพืชเหรอไม่ใช่
ใช่
ใช้น้ำมันอะไรนะคะ
น้ำมันมะพร้าว
ปกติเวลาเราใส่น้ำมันถ้าเป็นน้ำมันพืชมันจะปุ๊บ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 เลยจุดเดือดมันจะแบบเหมือนร้อนเร็ว
นาน อ่าใช่ ใช่ค่ะใช่
แต่พอถ้าเป็นน้ำมันมะพร้าวพวกน้ำมันรำข้าวต่างๆพวกนี้เขาก็จะใช้เวลานานอันนี้ใช้ไข่เป็ด
ใช้ไข่เป็ดนะคะเราทำเป็น
อ่า จริงๆไข่เป็ด
อ่า
ใช่ไหมคะ อันนี้คือเราต้มมาก่อนแล้ว
ต้มแล้วต้มเป็นยางมะตูมนะคะเป็นยางมะตูม
ต้มมาแบบ ต้มแบบมะตูมแล้วเวลามามาทอดอีกมันข้างในมันไม่สุกเหรอคะ
ไม่สุก
เอาละ
โอเค
หน้าตาดูดีตักขึ้นเลย นี่เลยค่ะหัวใจหลักอีกอย่างหนึ่งของไข่ลูกเขยจะต้องมีการใส่มะขามเปียก
ใช่ค่ะ
ซึ่งถ้าใช้มะขามเปียกตาไร่ทิพย์แล้วเราก็บอกเลยค่ะคุณว่าอร่อยมากๆคือต้องบอกว่าอาหารไทยมันมีเอกลักษณ์ด้วยรสชาติของมันเนี่ยค่ะมันมีความหลากหลายไม่ว่าจะเป็นหวานเปรี้ยวเค็มเผ็ด ซึ่งถ้าสมมติว่าเปรี้ยวเนี่ยแล้วคุณใช้มะขามเปียกของไร่ทิพย์เนี่ยนะคะต้องบอกว่าเขาเป็นมะขามเปียกแบบเข้มข้นคัดเลือกมะขามคุณภาพดีจากมะขามสายพันธุ์ดีที่สุดเลยทีเดียวมาทำรสชาติก็จะออกเป็นแบบเปรี้ยวอมหวานเหมือนคั้นสดใหม่ๆนะคะซึ่งเหมาะสำหรับการปรุงอาหารแบบเมนูเด็ดๆอย่างอะไข่ลูกเขยเอ่ยกุ้งทอดซอสมะขามเอ่ยแกงส้มผัดไทยอย่างเงี้ยส้มตำ
ใช่
ใส่ได้ทุกอย่างเลยหรือว่าบางคนอาจจะเอาไปชงอะค่ะชงดื่ม
ใช่ค่ะ
อืมอันนี้มันให้ความรู้สึกแบบสดชื่นแล้วก็หอมมะขามด้วยเช่นกันนะคะดังนั้นเนี่ยต้องมีติดบ้านไว้มันเลิศมากอย่างถ้าสมมติแม่ทำที่ร้านเนี่ยใช้มะขามเปียกตาไร่ทิพย์ก็คือสะดวกใส่ไปเลยไหมคะ
ได้เลยค่ะ
เยอะไหมแม่ เยอะได้ประมาณนึงเนาะ
เราก็เอาน้ำตาลทรายใส่นะคะ
โอเค
แล้วก็
มัน
น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายแดงนี่จะทำให้เป็นเงา
อ๋อเคลือบมันอยู่ข้างนอก
ใช่น้ำตาลปี๊บจะทำให้รสเข้มข้นขึ้นแค่นี้เองค่ะ
แม่หนูเคี่ยวให้โอ้ตายแล้วมันแค่นี้วันหลังหนูจะได้ลองทำดู
อ่าได้ค่ะ ค่ะไม่ยาก
อืม
เคี่ยวไปก่อนนะคะเคี่ยวก่อนก่อนมันจะข้น
อ๋อต้องเคี่ยวจนข้นเลย
ใช่ค่ะต้องข้นเลยเอามาราดในไข่
อ๋อราดไม่เอาไข่ลงไปชุบ
ไม่เอาราดไปเฉยๆโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวชิมน้ำลองดู
อืม โห ฉ่ำมาก ขอลองชิมน้ำก่อน
ร้อนนะร้อนร้อนร้อน
อืม
เป็นไงเปรี้ยวหวานเค็ม
เปรี้ยวหวานเค็มเลิศ
อืม
แซ่บแล้วก็ราดด้วยหัวหอมเจียวตราไร่ทิพย์เข้าไปอร่อยเหาะเลยค่ะกรอบอร่อย วันนี้ค่ะตลาดสดพระรามสี่ขอมอบผลิตภัณฑ์ตราไร่ทิพย์ไปให้หนึ่งกระเช้าค่ะ
ขอบคุณครับ
ช่วงหน้าต้องใจร่มๆไว้นะคะทุกคน เพราะต้องต่อคิวยาวเวอร์แถมได้ข่าวว่าเป็นตัวตึงย่านสงประภา
บัวลอยปิ่นเจริญสามใช้เครื่องปั๊มยาปั้นเส้นบัวลอย ถ้าจะให้ลุงมานั่งปั้น คงไม่ทันกินหรอกลูกค้าแน่น
ในหนึ่งนาทีได้ลูกบัวลอยประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่ ลูก
ลูกค้าที่มาไกลสุดก็มีจีนเวียดนามอะไรอย่างเงี้ย มากิน แล้วก็มีมีมีห่อกลับไปด้วย
สาขาสองเปิดมาสี่ปีแล้วครับผมเหมือนกันทุกอย่างครับผมต่างกันแค่เม็ด เจนสองก็ต้องแบบผมนี่แหละครับนี่
ตลาดสดพระรามสี่